คู่มันมวยไทยครับวันนี้มีผมกุมารดำชัยชนะทัศมี แล้วก็คุณออสเคโอสมบูรณ์ศักดิ์ม่วงสิริครับรับหน้าที่บรรยายครับ
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันศุกร์ครับก็ศึกวันวีรพลที่เวทีมวยลุมพินีครับจัดโดยเสี่ยหมูภูเก็ตวีรพลแป้นช่วย
ครับ มาแล้วนะครับคู่แรกที่นำมาให้ได้รับชมกันเป็นคู่ที่
ครับ
4 ของรายการครับชิงแชมเปี้ยนมวยไทย รุ่นมินิฟลายเวทสภามวยไทยโลก 105 ปอนด์
ครับแต่วันนี้ชกกันในพิกัด 103
ครับผมเด่นลานาสวีรพลพบกับยุทธพรทองพองบุราณ นี่ครับยุทธพรพอทองบุราณนะครับ แหม คุ้นๆไหม
คุ้นครับ
นะเรือเอกพรชัยทองบุราณนะครับเป็นหัวหน้าคณะ เด่นลานานี่มวยโปรโมเตอร์เลยครับ
อ๋อนี่ยุทธพรนี่มวยของฮีโร่โอลิมปิกเลยนะ
ใช่เหรียญทองแดงโอลิมปิกปี 2000 นะ
ครับ แต่ต้องมาดู
ค่ายมวยอยู่สัตหีบ
ครับ ต้องมาดูครับว่าเชิงชกมวยไทยจะดีแค่ไหนครับโอ้โหโดนถีบหน้าไปแล้วครับ มวยฮีโร่ครับ โอ้โหทักทายแรงเลยครับเด่นล้านนา เด่นล้านนานี่น่าจะเป็นมวยเหนือนะ
เอาละโอ้ยต่อยหมัดแล้วครับเด่นลานา
อ้าวโดนหมัดเหมือนกันครับยุทธพรแต่ก็ยังยักหน้านะ
ยังได้อยู่
ยังพอไหวครับ
กรรมการวิสุทธิกุปการนะครับเป็นผู้ชี้ขาดบนเวที
ยอมง่ายๆไม่ได้ครับมีเข็มขัด105ของสภามวยไทยโลกเป็นเดิมพันด้วยครับชิงว่าง
มีชมกันยกที่2ยกแรกมีเสมอทางด้านยุทธพร
ครับ
ดูยกนี้ครับเด่นลานาเดินแล้วครับ เตะซ้ายยุทธพรสวนเข่าไป
โอ้โหมีอัปเปอร์คัตด้วยครับยุทธพรแต่ยังไม่โดน ตีเข่าซ้ายครับเด่นลานา
ดูแล้วอาวุธหนักทั้งคู่ครับ โอ้โหโดนหมัดแล้วครับ ยุทธพร โดนไปแล้วมีนิ่ง
อย่าออกอาการนะครับ โอ้โหเตะคนละทีครับแต่เฉียวกันไปนี่ครับไม่โดนอีกแล้ว
โอ้โห แรกเลย
เด่นลานานี่แกมาดุเลยครับดูครับมีหมัดเป็นทีเด็ดนะ
ใช่มวยโปรโมเตอร์นะครับ วันนี้ต่อยศึก ของลูกพี่
ครับ
ต้องทำผลงานนิดนึง
ศึกวีรพลมวยโปรโมเตอร์จะนำเข็มขัดได้ไม่ได้ครับโอ้โห ต่อยหมัดดุเลยครับเด่นลานา พยายามจะตีเข่าเด้งตีไป2 ดอกครับ โอ้โหบวกกันแล้วครับดอกนี้แต่ยังไม่มีใครโดน
เอาละเดินต่อแม่เดิน เดินตลอดแล้วครับเด่นลานนา แข้งซ้ายสาดยาวๆมายุทธพรจะบวกก็ไม่โดนนะดอกนี้
พยายามจะรอดักจังหวะอยู่ครับยุทธพรนี่ครับ แต่จังหวะดักนี่ยังไม่แม่น เด่นลานนานี่แกเดินดีจริงๆโอ้โหมีจามด้วยศอกครับยุทธพร พยายามจะล็อก ตีไม่ได้ครับกรรมการแยกมาหมดยกที่2ครับ
ครับ โอ้โหต้องบอกว่าสนุกนะ ดุเดือดด้วยแลกกันเลยสถานการณ์ผ่านไป2ยกครับเป็นทางด้าน ของทางด้านเด่นลานนาได้เปรียบอยู่5-3
ครับเพราะว่าแกเดินดีจริงๆ ตอนนี้มวยของฮีโร่โอลิมปิกนี่ดูเป็นรองแล้วครับ ยุทธพร
เอาลูกนี้เสียบ แม่ อย่าตามน้ำครับต้องระวังครับ
อ้าวเปลี่ยนเป็นฝ่ายเดินบ้างแล้วครับทางด้านยุทธพร จะทำได้ดีแค่ไหนโอ้โหดูครับโยนเข่าลอยมาเลยครับ อ้าวไม่แน่ซะแล้วครับตอนนี้วางแข้งซ้ายสกัดครับเด่นลานา
ยุทธพรบีเข้าไปตัดล่างโอ้โหแม่อาศัยเหลี่ยมนะฮะ
ตัดล่างแล้วกรรมการร่วงเลยครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับลงไปประคองครับ แม่ก็ว่าไปคุณน็อตเคโอ
เอาละครับเดินเดินอย่างเดียวโอ้โหดูครับอ้าว
ยกนี้ยุทธพรมาหรือยังครับ จับในสู้รัดเอวตีครับเดลานาตีแม่ตีก้นเลย
เขาเรียกว่าตีตูด
<laughs>
ยุทธพร โอ้โหทำได้ดีครับยกนี้วางแข้งขวาแต่สวนขวามาครับเดลานาโอ้แลกแข้งกันคนละทีสองที เอานวมอุดจมูกไว้เลยครับเดลานา
เข้าปล้ำอีกแล้วครับยุทธพรโอ้โหโดนขี้ตีโอ้ดูครับเหลี่ยมเสียบอีกที
เสียบคาเชือกเลยครับโอ้โหดอกนี้
จังหวะนี้ครับกระทุ้งเข้าไปครับเต็มดอก
เวลาเดินก็ทำได้ดีครับยุทธพรดูครับ
นี่ครับหมดแล้วครับ ต้านไหวไม่ไหวครับดูเอา
เดลานานี่เริ่มจะหายใจไม่ค่อยสะดวกซะแล้ว
หายใจไม่ทั่วท้องนะแบบนี้
ครับ
โดนแข้งขวาไปทีแม่กรรมการวิสุทธิ์แยกออกมาสู้กันกลางเวทีไอ้น้อง เดินเข้าหาครับแม่เดินทุกยกนะเด่นลานนาเนี่ย
ครับ
จะฟิตเหลือเกิน
แต่ยกนี้นี่ยุทธพรบอกชิงเดินก่อน
ครับ
เกี่ยวได้ไม่ได้ครับ กรรมการแยกออกมา ยุทธพรก็พยายามเดิน โอ้โหแต่โดนสวนเข่ามาครับเดลานานี่ก็อาวุธนี่หลากหลาย ดูครับปิดจมูกไว้อีกครับ
ขวางหน้าไว้เลยครับ
โดนแบบนี้นี่หายใจลำบากครับยุทธพร พยายามจะขวางหน้าไว้ครับเด่นลานา
แยกมาใหม่ครับแยกออกมาครับ
กรรมการเหนื่อยหน่อยนะไฟนี้
ถีบน้ำเลย โอ้โหสู้กันสนุกครับสมศักดิ์ศรีนะต้องบอกอย่างนั้น
นี่ครับอาวุธนี่แลกกันทีต่อทีครับ เด่นลานาก็แทงยุทธพรก็ตีคืนครับนี่ครับตีต้นขา
เอากดลงเชือก เอาชกต่อ ดูครับโอ้โหโดนเข่าซ้ายลูกนี้แม่ ยังครับยังไม่ยวบรัดโอ้โหยังตั้งเอาไว้ครับ
โอ้แกตั้งเข่าไว้เลยครับ
ยังไม่ไปครับยังอยู่ครับยังอยู่เด่นลานาเสมอเด่นลานา
ครับแต่ราคาก็ลงมาหน่อย
ครับ เมื่อสักครู่นี้ไปเห็นคุณวิทยาเพชร40,000นะ
ครับ
ต้องบอกว่ามาสอนอยู่ที่มุมเลยครับ
เด่นลานนานี่ก็เป็นมวยของพี่วิทยาเพชรสี่หมื่นเลยครับ
ใช่ครับ
วันนี้นี่พามาต่อยถึง4คนสำหรับพี่วิทยาเพชรสี่หมื่น เอาละครับมาดูยกนี้ครับแลกกันมันเลยครับโอ้โหยุทธพรเดินแล้วอ้าว ต่อยมีอาการครับมีอาการหยุดเหมือนกัน
โอ้ยนี่เข้าขั้นแรกแล้วครับ เข้าขั้นแรกแล้วครับแบบนี้
ครับ
เอามีโต้แข้ง ไม่สนใจครับจ้วงแล้วเป็นนักว่ายน้ำไปซะแล้วครับยุทธพร
หน้าหงายไปเหมือนกันครับเด่นลานาโอ้โหมาเป็นชุดเลยครับยุทธพร
โดนจ้วงหมัดซ้ายโดนโยนเข่าซ้ายเข้ามาครับ แยกออกมาแยกออกมา
ต่อยหมัดก็ทำได้ดีครับ นี่ครับโอ้โหต่อยแม่นใช้ได้เลยครับดูครับ
สู้ต่อครับโอ้โหคำเป้าได้แล้วครับยุทธพร บอกเตะได้เตะไปครับผมดูอย่างเดียวมีศอก
โอ้โห คู่นี้นี่ จัดเต็มเลยครับอาวุธ
โอ้โห แม่ธรรมดาที่ไหนแล้วครับ
เด่นลานนานี่เปิดหน้าเปิดตาไม่ได้ครับเตะหลุดไปอีกทีนึงจับได้พยายามจะเกี่ยวครับ โอ้โหยุทธพรนี่ต้องบอกว่าเปิดเกมเดินเต็มที่เลยครับจับได้อีกต่อย
ยังไงล็อกเป้าได้ต่อยอีกทีโอ้โหนี่เอาสไตล์ลูกพี่มาป่ะ
ครับ
ต่อยหมัดเนี่ยฮะ
ใช่ครับโอ้โหตอนนี้นี่อาวุธอื่นไม่สนใจแล้วครับยุทธพร
โอ้ด้วยเอกพรชัยตอนนี้ลุ้นตัวโก่งแล้วโอ้โหเข่าขวาอีกท
โอ้ บีอกอาวุธอื่นไม่สนใจเข่ามาเลยครับ เด่นลานนาจะต้านอยู่ไม่อยู่ครับเพราะแรงเหลือเกินเอ้า โดนอีกแล้วครับ โอ้โหมาเป็นชุดเลยครับหมัด แรงดีจริงๆครับยุทธพร พักยกที่แล้วนี่แกไปกินอะไรมาครับดูครับดุเหลือเกิน นี่ครับต่อยอีกแล้วโอ้โหโดนแล้วสะดุ้งเหมือนกันครับโดนท้องแล้วไม่ค่อยดีครับเด่นลานานี่ครับเข่าปากไปอีกทีหนึ่ง
โอ้โห แลกกันสนุกโดนเข่าครับ โดนเข่าขวาอีกทีหนึ่งยุทธพรต่อยมา ไม่สนใจและหายใจหายคอครับโดนครับแม่หลวมไปหน่อย
คู่นี้ต้องบอกว่าหายใจกันทางปากแล้วครับโอ้โหแลกอาวุธกันตลอดไม่หยุดเลยครับ
โอ้โหถือว่าเป็นมวยถูกคู่ครับถูกที่แล้วก็ถูกเวลาจริงๆ
สมควรแก่ชัยชนะครับใครชนะนี่ได้เข็มขัดเลยครับ
นี่แหละครับแย่งแชมป์แย่งเข็มขัดต้องแบบนี้ไม่เอาเปรียบคนดู
ครับ โอ้โหออกอาวุธใส่กันตลอดยังเดินอยู่ครับเด่นลานาแต่ยุทธพรนี่แรงจริงๆยกนี้ครับ ออกอาวุธนี่เหมือน slow motion ครับเพราะว่าโอ้โหแลกกันตลอด กลับมาเดินแล้วครับ เด่นลานาต้องเดินแล้วครับ โอ้โห
เอาละครับหมดยกที่4ครับโอ้โห สะใจเลยครับนี่ครับพรชัยทองบุราณนะอยู่ด้านล่าง มีวิทยาเพชร40,000โอ้โหเครียดเลยนะ สถานการณ์ตอนนี้ต้องบีบบังคับให้ เด่นนาต้องเดินนะ
ยกที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่า รับเหมาเลยครับสำหรับเด่นลานานี่ครับโดนหมัดอีกแล้ว
ครับ กลับมาได้เปรียบ2ช่วงตัวครับสำหรับยุทธพร
ครับ โดนหมัดเหมือนกันยุทธพร ประมาทไม่ได้ครับเด่นลานานี่ก็หมัดใช้ได้ครับในช่วงต้นเกมนี่โชว์ให้เห็นเลยครับว่าต่อยหมัดใช้ได้ พยายามจะรอดักจังหวะครับยุทธพรเพราะว่าได้เปรียบ มีเดินขู่ด้วยครับดูครับ ลีลาการชกนี่เหลือหลาย รอดักจังหวะอยู่วงนอกเลยครับ เดลานานี่ไปรับมากไปหน่อยครับในยกที่4โอ้โหทำให้ น่าจะหมดแล้วครับนี่ครับแตะมือแล้วมั่นใจเลยครับยุทธพรกลางมือครับ โอ้โห
โอ้โหนี่ครับวิทยาเพชร40,000นะขึ้นคล้องพวงมาลัย นะโอ้โหยอดเยี่ยมครับยุทธพร สุดท้ายก็เป็นผู้ชนะไป
ครับ
นะครับยุทธพรพอทองบุราณครับเอาชนะคะแนนเด่นลานนาสวีรพลไปครับด้วยคะแนน 49-47 ทั้ง3เสียงเลย